เนี่ยน้องนุ่นเออ
ว้าว
เจนุ่นเนี่ยมีมีข้าวเกี่ยวให้เกี่ยวเยอะ
สวัสดีค่ะ
เอ็งบอกอี
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไป ชาวัด
ไปไหนส่งข้าวส่งน้ำเด็กบ่ <laughs>
ว่าหยุดพักกันเกี่ยวฝนไม่ตกเลยรุ่นมาฝนตกเลยน่ะ
อืม
เออ
ไอ้ปืบสาดเฮ้ยจะไปเปรี้ยไปยืนแต่เดี๋ยว
โอ้
อันนี้กิน
เป็นยังไงรถคือแล้วใช่ไหม
ก็
ไม่กิน
คือแล้วไม่ค่อยเสียแต่มาพรุ่งนี้
อันนี้มานี่ขออนุญาตแม่เลยยัง
มาพรุ่งนี้นะ
แม่
ข้าวหมดบ่
ไม่แต่มาเกี่ยวที่บ้านข้าวที่บ้านจนแบบ
แล้วแล้วทางนู้นกะว่าเหลือประมาณกี่ไร่อะทั้งหมดอะ
ไม่รู้อ่ะ
เอารถย้ายมาจากบนแล้วบ่
ยังจ้ะย้ายพรุ่งนี้จ้ะ
พรุ่งนี้
เออ
ข้าวเยอะไหม
เยอะจ้ะ
ไอ้นู่นมาเราไป
เดี๋ยวให้ไปเกี่ยวด้วยนี่พรเนี่ย
ก็ยังไม่กล้ารับรับเพิ่ม
ไอ้นาคนเดียวบ่
นี่
คนเดียวจ้ะลุง
อ๋อให้แกยังไง
กี่ไร่
ไม่รู้พอ
ทีมงานพี่น้องนนท์
ปีนี
ว่าทีมงานพี่สาวนุ่น
้คน มาหารถน่ะเยอะ
ไปเกี่ยว
อืม
ใช่ไหม
แต่รถเสีย
อ๋อ
อ๋อ
ต้นไม้เยอะไหมอยู่นู่นอ่ะ
ก็เลยแบบ วันนี้เห็นเกี่ยวต้นไม้เยอะมากเลย
ต้นไม้เยอะ เอ้า นุ่นไอ้ใครมามั่นไว้นี่
ต้องกินข้าวแล้วนี่
ฮะ นนท์บ่
บ้านตัวเอง
นนท์ซื้อให้บ่
ยังครับ
นี่มาเอาอะไร ได้ยินว่ามาเอาอะไรนะนี่เหรอ
แม่ฝากซื้อเมื่อวานแต่
กระดง
นนท์ซื้อมาจากไหน
หนูไม่ได้ ไปลำดวน
ลำดวน
คือกระดง
อ๋อซื้อกระดง ไม่ใช่หรอกหาเรื่องมาหานนท์หรือเปล่า ฮะ
เอาเสื้อกับสติกเกอร์มาให้
เสื้อกับสติกเกอร์มาให้
อ๋อ
เสื้อหมดบ่
ไอ้คลิปไอ้คลิปไอ้เนี่ยน่ะเซ็งเซ็งน้องโพนเลย
ฮะ
หกพันเนี่ย
อะไร
อะไรนะ
คลิปสัมภาษณ์เนี่ยเซ็งน้องโพนเลย
คลิปอะไร
น้องโพนแค่หกไปห้าไปสามพันหรอ
สัมภาษณ์เจ้าของนา
สามพันหกกับหกพันสาม
โอ้ยสัมภาษณ์เช้านะ
โอ้
<laughs>
สามพันหกกับหกพันสาม
สองเท่าแล้วตัน
สัมภาษณ์ต่อเออเจ๊ต้อมเหรอ
นู่นครับเจ้าของ เจ้าของเรื่องอยู่นู่นครับ
อืม
นอน
ก็ต้องไม่เกี่ยวเลย
นอนยิ้มอยู่นู่นครับ
ดูเสื้อ นี่แขนยาวใช่ไหม
ได้
เสื้อแขนยาวครับ
อืมบอกกระดง
ก็ถ่ายเป็นคลิปไปเลย
ซื้ออยู่ไหน
ทำอยู่บ้านกลัวจ้ะ
จ้ะ
อ๋อให้เขาให้เขาซื้อแล้วก็เขาปักให้เลย
เกี่ยวข้าวทั้งพี่ตินสัมภาษณ์เดี๋ยวก็
ใช่จ้ะ
อืม
หันมาหาเต้ยเดี๋ยวก็หันไปหาพี่ติน
เนี่ยไปถ่าย
ไม่รู้จะตอบ
สติ๊กเกอร์
ไปถ่ายยันบ้าน
ใคร
ไทย
เขาอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายตั้งแต่บ้านเขาอ่ะ
แผนเขาแบบแนบเนียนมากแล้วพอถึงทุ่งนานะเข้าคนละทางกับผมนะ ดักดักซ้ายดักขวา <laughs> แล้วก็หนี
ไม่เจ๊ต้อมเขาไม่ไอ้นั่นบอก
นนท์จะไปไหนต่อเนี่ย
จ้ะ
ไปไหนต่อ
หนูจะไปส่งของจ้ะ
ที่ไหน
อยู่หน้าเทศบาลกันตรวจ
ลำดวน
ที่กันตรวจจ้ะ
อ๋อกันตรวจส่งอะไร
ส่งน้ำยาที่นุ่นขายกับสติกเกอร์
น้ำยา ขายดีไหม
ก็ขายดี
ขายดีป่ะ
จ้ะ
อืมขายของ
ไปสัมภาษณ์เช้าแต่ถามคอมเมนต์เลยแล้วก็มาแปลให้ เอฟ ซี ฟังอีกรอบหนึ่ง สาวไม่พูดไทยด้วย <laughs> สาวพูดภาษาเขมรเลย
นะครับถือกระด้งครับ
ข้าวสุกหมดยังแถวบ้านอ่ะ
มันสุกแต่มันสุกไม่เสมอกันอะ
ใช่ไหม
นาหนึ่งมันก็สุกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมันก็ไม่
อืมเหมือนกันเลย ขับผ่านมาเมื่อกี้รถเกี่ยวเยอะไหม
อ๋ออันนี้
ดูแต่ละคู่นะ
ก็
คุยกับ
ไม่ค่อยเยอะ
หวานแววเลยทีเดียว
คุยกับแม่เขา
ไม่ค่อยเยอะ
แถวบ้านหนูไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
อืม
พบกับรายการ
แต่ถ้าที่อุบลสุกจนอันนี้แล้วอะ
คนดังนั่ง
เดี๋ยวมีอะไรสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์ได้ไหมนี่ ได้ไหม ฮะ
เอ้ย
มีเรื่องสัมภาษณ์ไหม
พบกับรายการคนดังนั่งเคลียร์
ที่บ้านแม่ก็ได้อะไร
เอ๊ะสัมผัสนนท์
เนี่ย
จะสัมภาษณ์นุ่นอ่ะ
นี่ก็นั่ง
เราทำลาย
ก็นั่งอยู่ด้วยกันนะนี่
มันเรื่องเรื่องนุ่นเด
นาฬิกา
มันมีคนโทรมาหา
มันเก๋มันจะเตะ
มีคนโทรมาหาอา
ว่า
ไม่ใช
ฮะ
สั่มภาษณ์ว่าอะไร
มันมีคนโทรมาหาอาว่า
ว่าปัก
เรื่อง
นั่นแหละ
น้องนุ่นอ่ะ ถามได้ไหม ถามได้เนาะ เอาให้หายค้างคาใจเลยเนาะ
จะได้ไม่ข้องใจ
เออ
แล้วก็ที่เราเอามาลูกทำลายแล้ว
ไม่รู้มันจริงหรือไม่จริงก็โทรมาบอกว่า
ยากกระสุน
คนปั่น
เขาว่าอย่างนี้
เอามาใส่
เขาว่า
ในหลอดแล้วเป่า
นุ่นน่ะ
แทงใครก็
ไปดูอะไรนะ แฟนเก่าเตะบอล
แกล้งแต่พ่อตัวเอง
อะไรประมาณนี้ เอา คลายคลายปัญหาหน่อยดิ
เคลียร์เคลียร์
หนูว่ามีมีแกเป็นเพื่อนในเฟซหมายถึงว่าแฟนเก่าหนูนะหนูมีเป็นเพื่อนในเฟซไอ้รูปที่แกลงเตะบอลวันนั้นวันนั้นหนูไปเมืองใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอหนูกลับปุ๊บแกก็ลงไอ้รูปที่แกเตะบอลนั่นแหละแล้วคนเนี้ยมันป่วนอะแล้วทีนี้แกก็โพสต์รูปโพสต์รูปตอนที่แกเตะบอลแต่รูปที่แกเตะบอลนั่นอะมันเป็นงานกีฬาสีเทคนิคเทคนิคสุรินทร์
อ่า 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 อืม
กีฬาแผนกเนาะแล้วทีนี้
โอ้
รูปนั้นอะตั้งแต่นู่นอะยังคบกับแกอยู่แต่มันไม่ใช่รูปคู่มันเป็นรูปแค่วิ่งแกวิ่งเตะบอล
โชว์สลังปีชายเออคุยกับเราโชว์สลังปีชาย
อ๋อ
เฉยๆอะ ตั้งนานสักประมาณ ก็นานแล้วปีหนึ่งแล้วได้
มองไปไกลเลย
ใช่ไหม
มันนานแล้ว
อืม มันนานแล้วใช่ไหม
ใช่เขาก็เคยโทรมาป่วนนุ่นนะนุ่นเคยอัดคลิปเสียงไว้อยู่
อืม
โทรมาป่วนไม่รู้ว่าเบอร์นุ่นมาจากไหนส่งข้อความมาป่วน
เขาโทรมาว่าไง
แล้วว่าพี่สงสารนนท์จังเลยอะไรอะโดนนุ่นหลอกอะไรเงี้ยพี่อะเคยเจอน้องนะในผับอะไรเงี้ย
อืม
ไม่เอา
อะไรแกก็แบบพูดพูดพูดไปเนาะแล้วทีเนี้ยนุ่นก็เลย
อืม เออ
เอาไม่เอา
ขู่ว่า
เออ
ถ้าไม่เลิกยุ่งอ่ะนุ่นจะแจ้งความนะแล้วทีเนี้ยเขาก็เอาอีกเบอร์หนึ่งโทรมาเขาบอก
เออ อ๋อ
พี่ขอโทษนะเป็นลูกชายพี่เล่นเป็นลูกชายพี่อายุสิบสองติดเกมแล้ว
อืมอืม นั่นแหละ
อืม
ทีนี้ นุ่นก็อืออไปตามเขาอ่ะ
คนดังนั่งคุย
อืม
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็โทรมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยลูกชายพี่อ่ะเขาออกไปข้างนอกเขาหนีออกไปอ่ะ
เออ
พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทีนี้นุ่นกาดเสียงตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาโทรมาด่าครั้งที่สองที่เขาอ้างว่าเป็นพ่อของเด็ก แล้วก็ครั้งที่สามปุ๊บครั้งที่สามหนูขึ้นเสียงใส่หนูด่ากลับเลยหนูบอกว่า
อืม เออ
พี่อย่าคิดว่าหนูโง่เด็กสิบสองอ่ะไม่ใช่เสียงผู้ใหญ่ขนาดนี้หนูเอาเสียงเปรียบเทียบครั้งแรกกับครั้ง
ก็คลิปเสียงให้ฟัง
เออ
ที่สองที่พี่โทรมาขอโทษอ่ะเป็นเสียงเดียวกันปุ๊บ
เออ
ก็ ไม่ใช่เสียงเดียวกันเป็นเสียงลูกพี่ก็เรียกลูกพี่มาคุยสิถ้างั้นอ่ะแล้ว
อืม
เออ
ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าลูกพี่มันออกไปข้างนอกหนูไม่เชื่อหรอกแล้วทีนี้หนูก็ตัดสายไป
คนเดียวกันหรือเปล่าวะที่โทรมาหา
ต้องฟังเสียงไหม
เออ
ฮะ
แล้วทีนี้นุ่นก็ตัดสายไปแล้วเขาก็ส่งข้อความมาที่เขาเคยส่งมาด่าเขาก็ส่งมาอีกเนาะว่า
อืม
พี่ขอโทษนะพี่นี่แหละเป็นคนทำเองแล้วทีนี้ปุ๊บ
ได้ข่าวจากไหนก็ไปทีนี้
อืม
นุ่นก็เลยโทรไปด่า
อืม
โทรไปเนาะว่าทำไมพี่ต้องทำแบบนี้หนูถามหน่อยว่าพี่อายุเท่า
เออ
เออ
ไหร่เขาพี่อายุมากกว่าพี่ชายนู่นอะมากกว่าพี่นกอะถ้าพี่อายุมากกว่าพี่หนูก็ตรงก็คงสามสิบกว่าแล้วทำไมพี่ไม่มีความ
อืม
มารอบ
คิดพี่ทำงานอะไรพี่วิ่งรถตู้ทึบ
อ๋
พี่ขอโทษพี่จำผิดคนอะไรเงี้ย
อ อื
อ๋อไปเรื่อยเลย
ม
นั่นแหละ ตอนแรกเขาก็อ้างว่าเป็นลูกเขา
นี่แหละ
อืม
อะไรเงี้ย
อันนี้ผมก็อัดคืออยากถามน้องนุ่นมานานแล้วแหละแต่ว่า
อืม อะไร
ก็คือยังไม่ได้ตัดใจเชื่ออะไรหรอก
คือเราก็ได้ยินเราก็ไม่
อืม เขาโทรมาบอกก็เลย
เราก็ต้องคลายความสงสัย
ก็เลยดูไปดูมาเอ๊ะนุ่นก็มาอย่างนี้เขาเปิดตัวก็เปิดอะไรก็เปิดตัวถ่ายคงถ่ายคลิป มันก็ไม่น่าจะใช่นะ
ล่าสุดที่ช่างเอี่ยวลงคลิปไปเมื่อวานอะแล้วทีนี้
อ่า
แล้วช่างเอี่ยวถามนุ่นว่า รักนุ่นไหมนุ่นก็ถามไปตอบว่าไม่หนูตอบเล่นแบบแบบ
เออ เออ
แบบตอบเล่นลงก็นั่งอยู่อะแล้วทีเนี้ย
คุยเล่นสนุกสนุกอืมก็แกล้งกันนะ
ก็ไปเม้นมันมีสองสอง account อะที่ไปเม้นเนาะ เม้นในช่างเอี่ยวนั่นแหละแบบเม้นเยอะมากเห็นไหมชัดเจนแล้วนุ่นอะสร้างภาพเก่งอะไรอะ
ติดต่อให้เหรอ
เออเออ
เยอะมากนุ่นเข้าไปอ่านอะประมาณแบบ
อืม
เออ
เกือบสิบคอมเมนต์ได้ในช่องช่าง
อืม
อืม
แล้วในเพจนุ่นอะก็มีเป็นสิบยี่สิบคอมเมนต์เลยในเพจนุ่นอะ
เออเออ
อืม
แล้วก็ในแชทเพจก็มีประมาณสามสี่เฟซอะที่ทักเข้ามาด่ามาเรื่องเนี้ยคือป่วนป่วนไม่เลิกอะแบบ
<coughs> อ่า อืม
เขาก็ถามว่า
ตอบ ตอบตอบไม่ได้
ทักมาว่าตีหนึ่งตีสองอะลุกมาทำไมลุกมาคุยกับคนเก่าเลยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเป็นคนที่ชอบนอนตื่นตีหนึ่งตีสองถามนนท์ดูได้นนท์นนท์ชอบทักหานนท์ตีหนึ่งตีสอง
เลย
ว่า
โอ้
นนท์อะเป็นคนที่ชอบตื่นตีหนึ่งตีสองไม่รู้เป็นไร
มา เขาให้เข้าไปดูเฟซเอ่อแฟนเก่านนท์ด้วยแล้วอาเข้าไปดูเนาะ เข้าไปดูปุ๊บ ไปดูดูดูคอมเมนต์นี่ มีแต่ว่าเลยอ่ะ มีแต่คุยไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
ไอคนที่คุยอ่ะคุยไม่ดีกับไอคนแฟนเก่านนท์อ่ะ
เขาเคยเข้าไปด่าแฟนเก่านุ่นแล้วทีนี้นุ่น
เออเข้าไปด่าเข้าไปด่าเขาบอกโอ้โดนแล้ว
นุ่นก็เคยเข้าเข้าไปด่านะว่าอย่ามาป่วนเลยอะ
ไปป่วนเขา
โอ้ ปั่นนะ
มันไม่ใช่ครับเอานี้ครับ
แบบเยอะมากเขาสมัครเฟซอะนุ่นบล็อกไปประมาณ
อืม เคลียร์เคลียร์ชัดๆนะ
สิบถึงสิบห้าเฟซได้ที่นุ่นบล็อกแต่เขาก็สมัครมาเรื่อย
อ่า อืม นี่ครับคลายความข้องใจแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ
เคลียร์ประเด็นเคลียร์ประเด็น
โอ้ยคนที่โทรมาหาผมนี่ก็
เนาะ
ไม่รู้ว่า
ๆเขาเอาเบอร์นนท์มาจากไหนก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
เออ
เขายังโทรมาหานนท์เลย
เนี่ย
ตามหมดสิ
ค่ะ
โทรมาบอกนนท์ด้วยเหรอ
ก็ขนาดเพจนุ่นเขาทักนุ่นยังตอบไม่
ไม่เคยให้เบอร์ใครโทร
ไม่เขาโทร
ได้เนาะ
มาเลย
มาบอกนนท์ว่าไง ฮะ
ปฏิเสธแล้ว
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เขาบอก พี่พี่เตือนนะว่าเนี่ย นุ่นนะยังยังไม่ยังไม่เลิกกับแฟนเก่านะพี่
เออ
เออ
เตือนนะพี่เตือน
น่าจะคนเดียวกันเลย
เออ
คนเดียวกันแน่ๆเลย
เหมือนคนเดียวกันแล้วเขาก็สมัครเฟซมาป่วนมาป่วนเรื่อย
อืม
อืม
น่าจะคนเดียวกันอยู่ ถ้าโทรมาอย่างนี้
ปั่นกวนนะครับ
ๆแบบสุดๆอะในเพจนุ่นอะเยอะมากแต่นุ่นอะก็ไม่รู้หรอกว่ามี
ก็
อืม
คนมาเม้น
คนปั่นก็ปั่นไปเนาะใช่ไหมล่ะ
ธรรมดา อืม
คนปั่นก็ปั่นไปนะครับแต่ว่า
หมดสิทธิ์อะไรหมดสิทธิ์ เขาปฏิเสธอย่างเดียวเลย
ก็ ข้อมูลมันถึงกันหมดนะครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็
ความจริงก็คือความจริง
คลายความข้องใจแล้ว
ใช่ครับ
ใครที่เอ่อเป็นห่วงน้องนนท์กลัวจะโดนสาวนุ่นหลอกแต่ผมว่า
ไปขุดคะนาไปขุดคะนา
ก็ดูอยู่นะว่ามันไม่น่าใช่หรอก
อะไรเกี่ยวลูกเรียนไปโดนน้ำเข้าตา
เพราะว่านุ่นไม่เคยนนท์ไม่เคยซื้ออะไรให้นุ่น มีแต่นุ่นจะซื้อของให้นนท์
ให้เออ
ดูไปดูมาเหมือนนนนนเหมือนนุ่นอ่ะจะโดนนนท์หลอก
มอบกระด้ง
เรื่องของเรื่องอ่ะ
อันนั้นมอบกระด้งหรือมอบกระด้ง
ที่มันเวียงไป
<laughs> นนท์
เอาทำดีๆทำดี
นนท์ ถือกระด้งอย่างนี้ ไอ้วันนี้มีอะไรจะให้บ้างเอา
ๆเออ
นี่ดูดิ มีนี่มีอะไรจะให้น้องนนท์บ้างอะ ฮะ
<laughs>
<laughs>
อ่ะเคลียร์กันนะพี่น้องนะ
จบนะครับจบแล้ววันนี้
อ่า นะครับ
ทุกทุกท่านก็ได้ดูแล้วนะ มันไม่ใช่หรอกครับมันเป็นแค่คนเข้ามาป่วน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อืม
ครับ
คนเดียวแต่สมัคร
คนเข้ามาป่วน
สมัครหลายเฟซสมัคร
หลายๆคน
น่าจะคนเดียวกันนี่แหละ
ก็เห็นว่าในเพจก็ตอบไม่ได้เลยใช่ไหมที่ว่าเขา
อืม ขอบคุณสำหรับครับเออก็
ส่งข้อความหาเรา
เขาส่งมาหาเราอะ
ขอบคุณ สำหรับความหวัง
เออ
เราไม่ได้บล็อกเขานะแต่เรา
ดีนะครับแต่ว่าอ่ะพี่ก็ฟัง
อืม
เราไม่สามารถตอบเขาได้
ดูจากปาก
มันตอบไม่ได้
น้องนุ่นแล้วก็นนท์นะครับ
เออก็เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองครับ
ขอบคุณมากก็
สู้
สำหรับความหวังดีเนาะบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดเนาะ นะครับ
ๆพบกับมนรักกระด้งแบนแทนแทนแทนสวัสดีครับ
<laughs> อายุต่างกันกี่ปีนี่
สี่
ฮะ สี่ปี วิ นุ่นกินยาอ่อนเลยนี่ <laughs> ต่างกันสี่ปีครับ พ่อคุณแม่ว่าไงบ้างพ่อกับแม่ว่าไหม
ไม่
ไม่ได้ว่าอะไรดิ
พ่อก็ไม่ได้พูด
ไปหาข้าวสุกไง
พ่อไม่ได้พูดหรอก พ่อจะพูดอะไรพ่อก็อยากได้ลูกเขยแล้วพ่อกับแม่น่ะป่านนี้แล้ว เนาะ พ่อกับแม่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
ขนไปแล้ว
ลาท่านผู้ชมทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกัน ฟังดูจากปากน้องนุ่นแล้วครับ
นอนนอนนอน เดี๋ยวก็ไม่ถึงแม่
ขอให้สบายใจได้ครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวก็ไม่ถึงแม่
ขอให้ดูกันแล้วก็คุยกัน รักกัน คุยกันไปนานๆ ให้เข้าใจกันครับ เป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ